สวัสดีค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่นเมื่อนี้พ่อจีเหล่าตอกย่างเด้อค่ะพี่น้อง เหล่าตอกย่างอันนี้แล้วที่พ่อเนี่ย
แล้วก็
นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวคุ้มพันเดียวเอาไว้วางตัวพ่อนี่แหละให้เบิ้งนี่ค่ะนี่ค่ะ เอิ้นว่าตอกย่างเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยแล้วเนี่ยค่ะเรากำลังเหลาอยู่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่นนะคะ คุณพ่อของครูพันตุลากันนะคะวันนี้พ่อกับเราตอกอยู่บ้านนะคะอยู่หลังบ้านครูพันนี่แหละค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเลยด้วยค่ะ ที่เขามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะตอนนี้พ่อกำลังทำองค์ประกอบในการจักสานตะกร้าค่ะพี่น้อง แล้วสานแล้ว10ใบเมื่อนี้ครูพันที่ไปส่งให้ FC ด้วยค่ะส่งให้พี่ที่สั่งตะกร้าด้วยค่ะ ที่ไปไปรษณีย์จากเขาก่อน
ส่งแบบ
FC ท่าน หนูจะไปส่งไปรษณีย์ค่ะ พ่อส่งไปจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เอาไปแบบ
ใส่กล่องพัสดุไปค่ะ
อ่า
ท่านใดที่จะสั่งซื้อตะกร้าก็ ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งที่อยู่มาไลน์ส่วนตัวหรือทักแชทมาด้วยหาครูพันธ์เลยค่ะครูพันธ์จะจัดส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ จัดส่งด่วนพิเศษเดี๋ยวพอเกิน 2-3 มื้อก็จะได้ค่ะ พี่น้องก็จะได้ใส่ตะกร้าเนาะค่ะเนาะ ท่านใดสนใจที่จะซื้อตะกร้านะคะ ใบละ200 บาททักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์ไปส่งให้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ การจักสานตะกร้าคุณพ่อของคุณครูพันธ์ตุลากันนะคะ ซึ่งท่านมีอายุ 86 ปีแล้วค่ะ ท่านมีความวิริยะอุตสาหะมีความเพียรนะคะ แล้วก็ สานตะกร้าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจสานด้วยความประณีตนะคะ เป็นงานละเอียดอ่อน เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชม สามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ในครัวเรือนนะคะ เพราะว่าต้นไผ่เขาก็ไม่ได้ซื้อด้วยค่ะ ไปตัดมาจากไร่จากนาจากสวนเขานั่นแหละค่ะมาสาน แต่ว่าต้องใส่ความพยายามความอดทนค่ะ ในการสานค่ะ เพราะว่าการจักสานตะกร้ามีหลายขั้นตอนค่ะพี่น้อง ก็ต้องอาศัยความอดทนเนาะค่ะ ซึ่งคุณพ่องามชมชื่นก็เป็นต้นแบบให้กับคุณครูพันธ์ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคุณงามความดีการอุทิศทุ่มเทเสียสละเป็นแบบอย่างที่ดีการอดทน ทุกอย่างเลยค่ะครูพันธ์ก็ได้แบบอย่างมาจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ช่องครูพันธ์ก็นำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน หาอยู่หากินนำท้องไร่ท้องนาตามภาษาค่ะพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วก็ เลี้ยงวัวค่ะพี่น้องเลี้ยงวัวครูพันธ์ได้ไปถ่ายให้กับ FC ดูแล้วนะคะ ว่าครอบครัวของครูพันธ์ใน4ครัวเรือนเนี่ยมีใครมีวัวกี่ตัวอะไรเนี่ยก็อัปเดตให้ดูสวยๆงัวงามๆค่ะ แล้วก็ไปเก็บผักหวานไปว่านปลาดักปลาซิว นี่แหละค่ะหาอยู่หากินนำไฮ่นำหมาเขาก็บ่ได้ซื้อกับเขาด้วยค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกินนะคะเด้อประหยัดอดออมเขาค่ะที่สามารถที่จะมีชีวิตแบบมีความสุขแบบยั่งยืนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ คุณพ่อขาสวัสดี FC ด้วยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อเงยหน้าขึ้นแป๊บหนึ่งค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ พบกับคุณพ่องามได้คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ